สวัสดีค่ะกลับพบกับบิ๊กแล้วนะคะ วันนี้มาพร้อมน้องสิวตัวนี้นะคะ แล้วมาพร้อมหน้าสดด้วย เพราะวันนี้บิ๊กจะมาแต่งหน้าลองของใหม่กันค่ะ เป็นคอนเทนต์ใหม่ๆจากช่องบิ๊กนะ ก็คือวันนี้เราจะมาแต่งหน้านะ แล้วก็ไอเทมที่หยิบมาในคลิปนี้จะเป็นของใหม่ทั้งหมด บางทีอาจจะไม่ได้ใหม่สำหรับคนดูก็เป็นไปได้เพราะบางอันน่ะก็เหมือนออกมาสักพักแล้วแต่บิ๊กเพิ่งมีโอกาสได้ลองมาหยิบมาใช้นะคะ ก็มาดูกันว่าจะมี Makeup ชิ้นไหนบ้างนะคะ จากแบรนด์ไหนบ้างเนาะแต่ก่อนจะไปดูแต่งหน้าด้วยของใหม่นะคะบิ๊กฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์คลิปนี้กด Subscribe Channel bbingbig นะคะ ที่สำคัญเลยนะ อย่าลืมกดกระดิ่งค่ะ จะได้ไม่พลาดแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆนะ ถ้าทำทั้งหมดแล้วก็ไปดูกันเลยค่ะว่า แต่งหน้าด้วยของใหม่จะมีไอเทมตัวไหนบ้าง ไปดูกันเลย มาเริ่มกันที่อย่างแรกเลยนะคะ คือ primer เอาจริงส่วนตัวแล้วบิ๊กก็ไม่ได้ค่อยใช้ primer ในชีวิตประจำวันเท่าไหร่หรอก แต่แอบไปเห็นว่า primer จาก Mille อ่ะเขาออกมาใหม่นะ เป็นน้องม่วงตัวนี้เลย ซึ่งก่อนหน้านี้เขาก็จะมีตัวเด่นตัวดังที่เป็นน้องตัวนี้ใช่ปะแต่รุ่นเนี้ยเขาทำมาใหม่เป็นสีม่วง เขาบอกว่าเป็น primer ผิวเป๊ะ matte สนิทบางเบาเนียนใสไม่ drop เดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะ เพราะว่าตัวนี้จะเป็น primer ที่แบบให้ผิว glow ฉ่ำเกาหลี 안녕하세요ปะเออ อันนี้ก็จะเหมาะกับประเทศไทยมากกว่าหรือเปล่า เดี๋ยวมาลองกัน ตัวนี้เขามีขายในร้านสะดวกซื้อนะคะ ห้าสิบเก้า บาท แต่เดี๋ยว product ทุกชิ้นที่บิ๊กหยิบมาพูดถึงในคลิปนี้บิ๊กปักตะกร้าไว้ให้นะคะ YouTube Shopping มุมนี้ไปตามตามกันได้นะ เป็นการ support ช่อง bbingbig นะคะ อุ้ยดูเนื้อสิ มีความแบบเป็นลาเวนเดอร์ เออ พี่แอนโทเนียทุ่งลาเวนเดอร์เป็นสีม่วงนะคะ ไม่ได้สีชมพูอ่าตามเทรนด์ The Face มาก ไหนใครดูบ้าง The Face Season six Cycle nineเป็นไงบ้างมามากันได้นะ ตอนที่ถ่ายคลิปนี้อยู่ก็คือ on air มาถึง episode ที่สองและมีความแบบก็สนุกนะ ส่วนตัวแล้วรู้สึกว่าก็สนุกดีอ่ะ ไม่ได้อ่อมขนาดนั้น อืม มากลับมาที่ Makeup ของเราน้อง primer Mille ตัวนี้นะคะ เนื้อเขาจะมีแบบ อุ้ยเป็นความแบบหนึบหนึบ feel ซิลิปะเออ น่าจะเป็น feel ซิลินะ อุ้ยแล้วลงไปแล้วอ่ะ ผิว matte เลยแก เนี่ย ฝั่งเนี้ยลงแล้วก็ฝั่งนี้ยังไม่ลง คือมัน matte แล้วมันแบบเหมือนไปเบลอรูขุมขนนิดนึงอ่ะ เป็น feel primer ของ Intuit ตัวด่นตัวดังนะ อ่ะ เดี๋ยวลงให้ดูครึ่งหน้าก่อน อุ้ยแบบใหม่เกินอ่ะ เออ นี่เห็นไหมใครที่แบบผิวมันรูขุมขนกว้างอ่ะบิ๊กว่าน่าจะชอบน้องคนนี้กันนะ แต่ก็อย่าลงเยอะแล้วกัน ค่อยๆ บิวไป อุ้ยเนื้อดีนะ เนี่ย ลงปุ๊บแล้วหน้ามัน matte เบลอผิวขึ้นมา step หนึ่งเลยอะสำหรับ primer ของ Mille ตัวใหม่หลอดม่วงนะคะนี่ด้านนี้คือลงแล้ว ด้านนี้คือยังไม่ลงนะเห็นปะความต่างแบบเบาๆ ต่างแบบ เออ ลง primer ของ Mille ตัวใหม่ไปแล้วนะคะ ทั้งสองฝั่งหน้าคือแบบมีความนวลความเบลอขึ้นมา step หนึ่งนะคะ แล้วก็คือเนื้อบางเบาจริงสมกับที่เขาเคลมเลยนะ คือไม่รู้สึกหนักหน้าเลยนะ เดี๋ยวถ้าบิ๊กได้ลองใช้แล้วถูกใจยังไงอ่ะ เดี๋ยวมาพูดต่อแชร์ต่อแน่นอน item ชิ้นถัดมานะคะ เป็นงาน base กันบ้างนะคะ จากแบรนด์ Cezanne บิ๊กแอบเห็นว่าเขาฮิตใช้ base สีฟ้าตัวนี้มากๆเลยนะ แล้วก็ขอบคุณทาง Cezanne ประเทศไทยมากนะคะ ที่ส่งน้องมาให้เป็นทั้งแบบ base ตัวนี้นะคะ ปรับสีผิวนะ มาพร้อมค่าสารกันแดด เอส พี เอฟ ยี่สิบแปด นะคะ พี เอ สองบวก แล้วก็ตัวนี้คือ Bright Concealer นะคะ เอามาลงแบบใต้ตา T-zone เอยใดหลังจากลงงานผิวเสร็จแล้วให้ผิวมันดูป๊อปขึ้นนะ ซึ่งตัวนี้บิ๊กได้มีโอกาสลองใช้แล้วเนื้อดีมาก แล้วก็มันป๊อปผิวจริงๆอ่ะ แต่ตัวนี้ยังไม่ได้มีโอกาสได้ลองใช้ เดี๋ยววันนี้มาลองใช้เลยนะคะ ไหนมาดูกันซิว่าอิทธิฤทธิ์ของ base ฟ้ามันจะทำให้หน้าที่แบบหน้าแบบนี้ของ bbingbig อ่ะมันผ่องขึ้นได้หรือเปล่า เพราะว่า base ฟ้าเอยใดอ่ะเขาก็จะไปลดความม่วง ไม่ใช่ ลดความเหลืองของผิวเนาะ ซึ่งคนไทยอะไรผิวเหลืองแต่ก็ไม่ได้เหลืองทุกคนค่ะ อ่ะ ลงให้ดูก่อนครึ่งหน้า อันนี้แตะมาเยอะไปปะ ลองดู เนื้อบางเบาเกลี่ยง่ายเลยอะ และเท่าที่รู้สึกตอนนี้นะคะ ยังไม่ตีกับ primer ของ Mille ที่ลงไปก่อนหน้านะ ถือว่า work อ่ะเนี่ย ลงไปแล้วครึ่งหน้า คือหน้ามันดูอมชมพูขึ้นมาเลยอะด้านที่ลง base ฟ้าของ Cezanne ไปนะ นี่ นี่ อันนี้คือยังไม่ลงจะมีความแบบติดเหลือง ผิวติดเหลืองอยู่ ลงปุ๊บ ผิวติดอมชมพู ผิว bright ขึ้นมาเลยอะแล้วมันไม่ได้รู้สึกว่ามันเทามันลอยนะ มันซึบผิวมันกลืนผิวดีมาก แต่ว่าปรับผิวให้ดูแบบ ดูมีมิติขึ้น ดูสวยขึ้น ดูผ่องขึ้นน่ะ work แก work นะ โอ้ แล้วมีค่าสารกันแดดด้วยอ่ะ คือ base อะไรอย่างเงี้ยก็ลงหลังกันแดดนะคะ นี่เห็นปะ work มาก อ่ะ ขอลงคอด้วยได้ปะ เพราะรู้สึกว่าคอเราอะเหลืองได้สิ เออ ลงหน่อยก็ได้ เออเนาะดีเลยอะแล้วดูสิ อ่ะ ดูผิวดิ ผิวสวยเลยอะแล้วลงไปปุ๊บอะมันไม่ได้ไปเพิ่มให้หน้าเราดูหนึบหรือว่าดูหนักอะค่อนข้างซึบผิวดีนะคะ เนี่ย แต่งหน้าต่อน่าจะเลิศนะ เออ เดี๋ยวมาดูกันยาวๆ คือถัดมาลังเลอยู่ว่างานผิวอะเราจะใช้งานผิวตัวไหนดี เพราะมันก็มีของใหม่ แต่ว่าเป็นของใหม่ที่บิ๊กเคยรีวิวไปแล้วนะ แต่ถ้าเป็นของใหม่แบบที่ยังไม่เคยรีวิวเลยก็คงจะเป็นน้องคนนี้ แต่ก็พูดได้ไม่เต็มปากว่าไม่เคยรีวิว เพราะเคยรีวิวไปแล้วสำหรับคุชชั่น Etude นะคะ น้องก้อนเมฆสีฟ้าเพื่อนๆน่าจำได้ แต่คือช่วงหนึ่งอ่ะก่อนหน้านี้ของเขาขาดสต็อกไปนานมากนะ เพื่อนๆซื้อตาม bbingbig ไม่ได้เลย แต่ตอนนี้เขาเติมสต็อกแล้ว และมาแบบไม่ธรรมดา เพราะว่าเขามาพร้อมเป็นเนี่ย เป็นรุ่นของ Blossom Cushion นะ เป็นสีชมพูอย่างนี้นะคะ คือน่ารักมาก คือเพื่อนๆซื้อไปเนี่ยได้ถึงสองเลยนะ คือเพื่อนๆจะได้ cushion ตลับจริงนะคะ ไซส์จริงที่เป็นสีชมพู limited แบบนี้นะคะ มีขายเฉพาะช่วงนี้เท่านั้นของหมดก็คือหมดนะ แล้วเขาจะแถมเป็นเนี่ย cushion อันจิ๋วอันน้อยนะคะ นี่เป็นแบบ feel พวงกุญแจนะ ไปห้อยกระเป๋าแบบน่ารักน่ารัก cute ๆได้เลยไม่เหมือนใคร แล้วเหมือนถ้าซื้อช่วงเนี้ยเขาแถมสติกเกอร์จาก Daddy ด้วยนะคะ คือแบบมีแต่ของน่ารักทั้งนั้นเลยอะฉะนั้นคอนเซปต์ Makeup ของใหม่แกะกล่องก็ขอใช้งานผิวเป็นน้อง Etude ตัวนี้แล้วกันนะคะ เอาจริงอะคือเนื้อเอยใดของเขาอะเป็นเหมือนแบบตลับฟ้าที่บิ๊กชื่นชอบติด favorite mid year ไปนั่นแหละ แต่แค่มาใน packaging ที่เป็นแบบสีชมพู blossom น่ารัก ส่วนใครยังไม่เคยดูรีวิว cushion Etude นะคะ ก็อยากจะบอกเลยว่า cushion Etude ตัวเนี้ยเป็น cushion ที่แบบเนื้อบางเบาให้การปกปิดลงไปแล้วนะคะ เหมือนเรามีฟิลเตอร์อยู่ที่หน้าแก แล้วมันรอดกับอากาศประเทศไทยได้แบบ Amazing มาก เป็น cushion เกาหลีที่แบบทนเหงื่อทนร้อนแล้วก็คุมมันถือว่าค่อนข้างดีเลยนะ ตกเย็นมาหน้าไม่เยิ้มไม่หยือไม่หยา แล้วดูสีปะ ลงไปแล้วหน้าเนียนสวยแบบไม่โป๊ะอะแก คืออยากให้น้อง mass มากแต่เหมือนน้องเขาไม่ mass ปะ ของขายหมดนะ แบบหมด out of stock แต่ว่าไม่ค่อยมีคนพูดถึงอะบิ๊กก็เลยไม่แน่ใจว่าไม่ mass ในหมู่ beauty blogger หรือเปล่า แต่ในหมู่ user คนใช้งานจริงอะน้องเขาน่าจะขายดีนะ เพราะว่าไม่งั้นมันคงไม่หมดสต็อกปะใช่ไหมเนี่ยแล้วลงไปเบาๆแบบครึ่งหน้า before and after ผิวสวยแบบเป็นธรรมชาติมากเห็นไหมผิวสวยเลยอะลงไปแล้วอะแล้วพัฟที่เขาให้มาก็คือใหญ่สะใจมากบิ๊กชอบจุดนี้มากเลยเพราะว่ามันทำให้เราตบ cushion ได้เร็วเสร็จเร็วอะแล้วจะบอกว่าลงงานผิวมาถึงตอนนี้ยังไม่มี Makeup ชิ้นไหนตีกันเลยนะคะ ผิวคือสวยมากแก primer ม่วงของ Mille base ฟ้าของ Cezanne บวกกับ cushion Etude ตลับชมพูผิวสวยแบบนี้เลยอะไปตามๆกันได้นะทุกคน ต่อมามา contour หน้าสร้างมิติให้กับหน้ากันนะคะ ด้วยของใหม่อีกแล้วเป็นของใหม่จาก Meilinda นะคะนี่เป็น contour นะคะ แล้วก็ไฮไลท์คือบิ๊กทำคลิปแยกไปแล้วแหละลงใน YouTube Short ไปนะคะนี่เป็น contour นี่แบบนี้นะ แล้วก็อีกฝั่งนึงจะเป็นไฮไลท์ซึ่งวันนี้ไฮไลท์บิ๊กคงไม่มีโอกาสได้ใช้แหละเพราะว่าหน้าค่อนข้างพุ่งแล้วนะคะเขามีมาให้เลือกสองสีนะคะ คือ ศูนย์หนึ่ง จะเป็นสี cool แล้วก็ ศูนย์สอง จะเป็นสี warm ค่ะ ก็ไปเลือกได้ตาม undertone ที่เพื่อนๆชอบนะคะ วันนี้บิ๊กก็จะ cool tone ให้สุดก็เลยจะใช้น้อง cool ตัวนี้นะคะ เป็นเนื้อ contour ที่แบบเห็นสีแบบนี้เพื่อนๆคงกลัวใช่ปะแต่อยากจะบอกเลยว่าพอเกลี่ยไปแล้วอ่ะเนื้อมันฟุ้งเป็นธรรมชาติดีมากนะคะ แล้วเนื้อเขาเกลี่ยง่ายมาก ใครเป็นนัก contour หน้ามือใหม่หรือแบบน้องๆมือใหม่ที่หัดแต่งหน้าหัดเพิ่งเข้าวงการการแต่งหน้า ตัวนี้คือใช้ได้ตอบโจทย์แน่นอน เดี๋ยวเกลี่ยให้ดูนะนี่ เห็นปะเนี่ยเนื้อคือฟุ้งดีมากเลยเห็นไหม เนี่ย แล้วหน้าดูมีมิติเลยนะพอเกลี่ยเสร็จแล้วอ่ะ เนี่ยเป็นธรรมชาติมากไม่โป๊ะเห็นปะทุกคนดู คือทำเนื้อทำสีออกมาดีมากและราคาของ Meilinda ตัว contour อันเนี้ย ไม่เกินสองร้อยนะถ้าจำไม่ผิดนะคือราคาดีเกินแต่คุณภาพนี่คือ เลิศนะแล้วสีก็คือทำมาดี มีความสีคล้ายๆกับ เออ Fenty Beauty ที่พี่ชอบใช้อ่ะสี Amber มีความใกล้ๆกันนะแต่ก็ไม่ได้เหมือนสักทีเดียว หน้าดูมีมิติแล้ว แต่ส่วนหน้าผากอ่ะบีจะใช้เบอร์ศูนย์ศูนย์สองนะคะสี warm มา มาตรงนี้หน่อย feel เป็นเหมือนแบบ เขาเรียกว่าจะไม่ contour แหละจะ feel เป็นเหมือน bronzer เบาๆนะ นี่หน้าดูมีมิติประมาณนี้เลย ต่อไปผิวสวยแล้วนะคะมาที่งานแก้มกันบ้างขอหยิบน้องคนนี้มาแล้วกันเป็นครีม blush จะเรียกว่าครีม blush ก็ไม่ถูกเขาเป็น Lip and Cheek นะคะจาก Etude นะคะซึ่งจริงๆเขามีห้าสีแต่บิ๊กทำสีเบอร์ศูนย์สามหายไปอ่ะก็เลยเหลือแค่สี่สีนะคะเบอร์ศูนย์หนึ่งจะเป็นสีแบบแดงๆแบบนี้เลยนะศูนย์สองก็จะมีความส้มนูดแบบนี้เลยซึ่งวันนี้บิ๊กน่าจะใช้เบอร์นี้แหละในการลงที่แก้มศูนย์สามก็จะเป็นแบบเบอร์รี่เบอร์รี่หน่อยนะคะ ศูนย์สี่ก็จะมีความแบบเป็นม่วงๆนะแล้วก็เบอร์ศูนย์ห้าเป็นสีประมาณนี้ซึ่งบิ๊กทำหายไปไหนไม่รู้ anyway ค่ะ the show must go on เดี๋ยวเรามาใช้เบอร์ศูนย์สองนะคะสี Sweet Papaya นะคะอุ๊ย มะละกอหวานมาค่ะมาเลยเขาจะมาพร้อมกับพับรูปหัวใจจิ๋วๆแบบนี้นะคะน่ารักมากคือใช้งานได้นะ functional เลย แล้วก็เนื้อเขาจะเป็นแบบเนี้ย เป็นเนื้อครีมนะคะคือทาได้ทั้งแก้มแล้วก็ปากเลยเนี่ย มาค่ะลงที่แก้มมันโลด คือที่เลือกสีนี้มาเพราะว่าอยากได้แก้มที่มันมีความแบบ nude nude neutral นะคะ ไม่อยากให้มันชมพูตะโกนจนเกินไปอ่ะ ก็จะลงบริเวณนี้ช่วงนี้วิชอบปัดแก้มแบบนี้นะคะเพราะว่าเห็นน้องๆวงไอซ์บึเขาปัดแก้มประมาณนี้กันก็เลยเออปัดตามอยากเป็นสมาชิกคนที่เจ็ดของวงไอซ์บึ <laughs> อุ้ยสีละมุนมากนะ คือหนึ่งสีชัดแต่ก็ยังเกลี่ยง่ายแล้วก็เป็นธรรมชาติอยู่นะคะ pigment สีนี่คือโอเคเลยอ่ะปัดที่จมูกด้วยนิดหน่อย นะคือแบบเนี่ยเห็นปะ สีชัดมาก ดังนั้นทุกคนระวังมือนะคะในการลงบิ๊กก็จะค่อยๆเกลี่ยค่อยๆ blend น้องเขาไปนะ เราอย่าตกใจอย่ากระตกกระตากค่อยๆ ปานีตในการตบๆนี่ คือถ้ารู้สึกว่าอุ๊ยสีมันแรงไปหรือเปล่าพี่ใจเย็นๆก่อนอันนี้ไม่ได้บอกคนดูนะบอกตัวเองด้วยคือถ้ามันโซแรงเกินน่ะกลัวมันจะเป็นแก้มแบบแดงเกินก็นี่ค่ะพับ cushion ที่เราลง cushion ก่อนหน้านี้มาตบมาเกลี่ยได้เห็นไหมเนี่ยนี่เห็นไหม ดูละมุนขึ้นแล้วอ๋อ ดูละมุนขึ้นละน่ะเห็นปะ เห็นปะ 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 นี่ ไม่โป๊ะนะคะ เนียนนี ประมาณนี้ไปก่อนนะ ต่อมาน่าจะเป็นเนื้อครีมตัวท้ายที่เราจะใช้ในวันนี้แล้วนะคะ ก็คือตัวนี้เลยที่เราติดไว้แต่ตอนแรก เป็นคอนซีลเลอร์หน้า bright ของ Cezanne นะคะ สีฟ้า คือเนื้อเขาแบบ เนี่ยเห็นปะ สีฟ้าจริง และแบบเนื้อเขาเบาดีมากนะคะ ไม่รบกวน Makeup ไม่ทำให้หน้าหยื่อไม่ทำให้ Makeup เคลื่อนแน่นอน ก็จะลงแบบ หน้าแก้มแบบนี้ จมูกด้วยนิดหน่อย แล้วก็กลางหน้าผาก นี่ แล้วก็ตรงนี้นิดนึง ประมาณนี้ แล้วเดี๋ยวเรามาเกลี่ยกัน ก็จะใช้พัฟ ซูเปอร์มัมนะคะ อันนี้ไม่ใช่ของใหม่อะไร นี่นะ เกลี่ยไปเลย คือเนื้อมันเกลี่ยง่าย แล้วมันก็ blend ไปกับผิวได้ดีมากเลยนะ ตัวนี้จะไม่เพิ่มการปกปิดนะคะ แต่จะมาเพิ่มมิติให้หน้ามันดูแบบ พุ่งขึ้นเห็นปะ หน้ามันดูพุ่งขึ้น ลดค่าความเหลืองเอยใดของผิวได้ดีนะ เนี่ยเห็นปะ หน้าพุ่งเลย เนี่ย คือ love มาก ก็จะตบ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 แบบนี้ ตรงนี้ด้วย เห็นไหม นี่ หน้าดูแบบพุ่งมีมิติเลยอะ แล้วมันดูไม่ลอยจนเกินไปนะ มันคือแบบ มันคือผิวสวยนะ เห็นปะ จะให้ดูว่าผิวมันสวย แต่รู้สึกว่าตอนนี้สีแก้มเริ่ม drop ไม่เป็นไร เดี๋ยวเรามาใช้ส่วนอื่นในการแบบเพิ่มมิติ เพิ่มความแบบโดดเด้งให้แก้ม ของใหม่ในส่วนของ Eye Shadow วันนี้นะคะ คงจะเป็น Eye Shadow จาก Kate นะบิ๊กได้แบบนี้มานะคะ ขอบคุณทาง Kate ไทยแลนด์มากที่ส่งมาให้นะคะ เป็น Eye Shadow สี่ สี่หลุมแบบนี้นะ ซึ่งก่อนหน้านี้บิ๊กใช้ตัวนี้ไปก็คือสีสวยดีนะ ทาง Kate ก็ส่งแบบหลุมแบบนี้มาให้เหมือนกันนะ ซึ่งก่อนหน้านี้บิ๊กติดใช้ palette นี้มาก มีความแบบเป็น neutral tone สุดๆ ใช่ปะ เคยทำคลิปไปแล้วแหละ ป้ายยาเพื่อนๆไปเป็นสี อี เอ็กซ์ หนึ่ง แต่ถ้าเพื่อนๆอยากจะอมชมพูแบบไม่ตะโกนน่ะ สี อี เอ็กซ์ สาม อันนี้คือแบบสวยมาก บิ๊กก็ชอบใช้อยู่ช่วงหนึ่ง แต่วันนี้เราจะไปของใหม่ให้สุดเนอะ ก็คงจะเป็น palette อะไรประมาณนี้ ซึ่งสีที่บิ๊กจะหยิบมาใช้ในวันนี้ขอเป็นสี บี อาร์ เจ็ด แล้วกัน มันจะมีความแบบอมชมพูนิดนึงอ่ะ เนี่ยเห็นไหม เนาะ ใช้แปรงที่เขาแถมมาให้ดีกว่าปะ จะได้รู้ว่ามัน work ไม่ work แต่ส่วนตัวบิ๊กลองใช้แล้วแหละมัน work ขอลงสีพื้นนี้ไปก่อน ทั่วทั่วเปลือกตา นี่ คือแบบใช้งานได้จริงนะ แปรงที่เขาให้มา นี่ คัดเบ้าเอยใดได้เลย นี่เห็นปะ แล้วเนื้อดีสีชัดนะ แต่ข้อเสียของ palette เนี่ยที่ออกมาใหม่อ่ะ บิ๊กว่ามันยังไม่มีสี shimmer เนาะ ไอตัวสี่หลุมที่เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสน่ะ มันจะมีสีทั้ง matte ทั้ง shimmer นะ ตัวนั้นบิ๊กว่า ก็ดีกว่า แต่สีอันนี้ก็ดีเหมือนกัน ก็เลยเลือกไม่ค่อยได้ ดังนั้นวันนี้บิ๊กขอใช้ผสมนะ นี่ลงใต้ตาด้วยนะคะ ลงเป็นสีแบบ base base ไปก่อน แกตาละมุนมาก อ่ะ ต่อมาเป็นสีน้ำตาลอันนี้นะคะ บิ๊กจะลงแบบเล็กๆเฉพาะจุดใช้แปรงฝั่งนี้ที่มันแบบจิ๋วๆ บิ๊กจะลงแบบชิดขอบขนตานะ เป็น feel แบบ soft liner นี่ชิดขอบขนตาไปเลย ประมาณนี้ แล้วก็ลงใต้ตาล่างด้วย เพราะว่า คงคอนเซปต์เหมือนเดิม ใต้ตาดำโบไม่เสพก็ขาย เฮ้ย สวยนะ คือ Makeup มีความสุขุมนุ่มลึกมาก elegant สุดๆเลย แตกต่างจากที่เคยมาของช่อง bbingbig แกสีตาสวยนะ แล้วไหนมาดูซิว่าสีขาวมุกตัวเนี้ยมันจะทำอะไรได้บ้าง ถ้าลงตรงกลางอย่างนี้ได้ปะ ก็ได้นะ ก็พุ่งอยู่นะ แต่ว่ามันไม่ใช่ shimmer ไง เป็นสีขาวแบบธรรมดา นี่ ประมาณนี้ งงๆ ขอได้ไหม ขอแอบขโมย palette นี้มาหน่อยได้ไหม อยากได้สี shimmer อ่ะ ใช้เป็นสีตรงนี้ นี่ เพิ่มมิจิเข้าไป เห็นปะ เนี่ย เห็นปะ นี่ และไม่จบ บิ๊กชอบสีนี้มากของ palette เบอร์ อี เอ็กซ์ สาม คือชอบมาระเบิดหัวตากับสีนี้มาก มันแบบ ดูนะ ดูนะ เห็นปะ บอกแล้ว มันสวย เอาจริงวันเนี้ย เราไม่มี dolly eye อันใหม่อ่ะ ขอใช้นี้แล้วกัน ละมุนมาก นะ งานตาเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวค่อยมาปัดมาสคาร่ากัน แต่ขอแวะมาเขียนคิ้วกันก่อน ได้ที่เขียนคิ้วมาใหม่นะคะ ของ Flortte ตัวนี้เลยนะ สีที่อยู่ในมือบิ๊กคือสี สีอะไรอ่ะ สีเบอร์ศูนย์สี่นะคะ นี่ไม่รู้เห็นหรือเปล่า เขาเป็นดินสอเขียนคิ้วแบบนี้นะ แล้วก็มีมาสคาร่าในตัวเหมือนกับยี่ห้อ Juicy ที่บิ๊กชอบใช้เลยนะ อ่ะ มาค่ะ ไม่เป็นการเสียเวลา มาเขียนคิ้วกันเลย มาดูกันซิว่าจะมาแทน Juicy ได้หรือเปล่า อ่า เนื้อลื่นเขียนง่ายนะ แล้วก็สีติดชัดดี สีโอเค แต่บิ๊กรู้สึกว่าเนื้อดินสอแอบมีความแข็งกว่า Juicy นิดนึง Juicy เนื้อจะไม่แข็งขนาดนี้นะ แต่เหมือนอันนี้จะถูกกว่า Juicy อ่ะ Juicy ประมาณ สองสามร้อย อันนี้ประมาณแบบ เหมือนจะร้อยปลายๆ นี่นะคะ ได้ประมาณนี้สำหรับด้านดินสอ อ่ะ มาดูด้านมาสคาร่าบ้างสิ มาสคาร่าคิ้วอ่ะ อุ๊ย อย่างแรกเลยคือหัวแปรงมีความเล็กกว่านะ อ่ะ มาดูว่าจะ ปัดจะเคลือบขนคิ้วได้ดีแค่ไหน แต่สีเบอร์ศูนย์สี่นี่คือน่าจะแบบเหมาะเจาะที่สุดแหละสำหรับ bbingbig เออ บิ๊กว่าหัวไม่ค่อยนี่เท่าไหร่อ่ะ คือมันเคลือบสีได้ดีไหมก็ถามว่าได้ดี แต่ว่าด้วยความที่หัวแปรงมันเล็กไง มันก็ต้องแบบปัดหลายรอบนิดนึง ของ Juicy เขาจะแบบ หัวมันเคลือบได้มากกว่า เออหัวแปรงมันแบบ มันไม่ถูกใจ bbingbig อะ นี่นะคะคิ้วได้ประมาณนี้นะสำหรับที่เขียนคิ้วตัวใหม่จาก Flortte นะคะก็ถือว่าทำได้ดีตามราคาเนาะแต่ก็ยังไม่ค่อยถูกใจ bbingbig เท่าไหร่มาสคาร่าคิ้วที่ใช้ในวันนี้นะคะก็เป็นของใหม่แต่ไม่ใหม่มากเท่าไหร่ก็ออกมานานแล้วแหละแต่บิ๊กเพิ่งมีโอกาสได้ลองใช้นะคะก็คือ ที่ปัดคิ้วไม่ใช่มาสคาร่าของ Etude นะคะสีเบอร์ ศูนย์หนึ่งเป็นสีดำนะคะนี่ เดี๋ยวมาปัดให้ดูว่ามันเป็นประมาณไหน ส่วนที่ใช้ขนตาอันนี้ก็ไม่ใหม่นะคะเก่าเก่ามากเลยแหละของโจบีน่าหัวแปรงเขาเป็นแบบนี้นะคะนี่ ปัดรอบแรกจะได้ประมาณนี้นะคะเป็น feel แบบเหมือน curling นิดนึงนะแต่เรื่อง volume อ่ะบิ๊กว่าต้องปัดอีกรอบนึง แล้วก็หัวแปรงที่เขาให้มาปัดขนตาล่างได้อ่ะไม่มีปัญหาอะไร เพราะบางอันอ่ะมันใหญ่มากมันเข้าข้างล่างไม่ได้นะคะแต่นี้เข้าได้นะ นี่นะคะปัดหนึ่งรอบได้ประมาณนี้เดี๋ยวบิ๊กมาปัดซ้ำอีกรอบหนึ่งให้ดูปัดสองรอบก็ได้ประมาณนี้นะคะค่อนข้างแบบตาหวานเลยนะนี่ ถือว่าดีเลิศแล้วก็ติดทนกันน้ำกันเหงื่อดีมากแล้วก็ล้างออกยากมากๆนะคะใครจะซื้อไปก็หาที่แบบล้างมาสคาร่าด้วยนะ เพราะว่า ล้างทั่วไปเอาไม่ออกจริงๆตอนนี้รู้สึกว่าแก้มมันค่อนข้างซีดแต่เดี๋ยวขอไปทาลิปก่อนถ้าทาลิปแล้วแก้มโอเคก็จะไม่เติมแก้มแต่ถ้าทาลิปแล้วรู้สึกว่าแก้มยังเบาอยู่ก็เดี๋ยวค่อยมาเติมกันคือลิปวันนี้อยากทาของ Loreal อะไรประมาณนี้แต่เดี๋ยวไม่แน่ใจว่าต้องสีไหนเดี๋ยวมาสวอตสีแกล้งๆดูเนาะอันแรกที่น่าจะเข้าเขาคือเบอร์หกหนึ่งศูนย์นะคะนี่ เนาะนูดส้มน้ำตาลเอ่ยใดอีกอันนึงที่สวยเหมือนกันคือเบอร์หกร้อย อันนี้เป็นตัวลิปล่าสุดของทางอุ้ยอันนี้ก็สวยนะ ของ Loreal เลยนะครับเป็นลิปที่มีความฉ่ำแต่ว่ายังติดทนอยู่อีกสีหนึ่งอันนี้ไม่แน่ใจว่าจะเข้มไปหรือเปล่าเบอร์หกหกศูนย์หนึ่ง นี่หกศูนย์หนึ่ง อาจจะเข้มไปไหมไม่แน่ใจ แล้วก็อีกสีหนึ่งคือหกสามห้า อันนี้เข้มไปตัดออก น่าจะเป็นประมาณนี้ไหม หกเท่าไหร่อะ ลืมแล้ว หกร้อยน่าจะเป็นสีหกร้อยนะคะเรนูโรส เนาะมาดูกัน วิธีใช้นะคะรุ่นนี้เขาต้องเขย่าก่อนนะเขย่าก่อนใช้ แล้วก็ ทาเลย อยากได้ความฟุ้งก็เลยจะ เม้มๆหน่อยนะคะ เฮ้ยสีสวยนะ สีสวยนะอ่ะเม้มแบบนี้ไปก่อนแล้วเดี๋ยวมาเติม มาเติมความฉ่ำอีกรอบนึง ได้สีพื้นไปแล้วประมาณนี้ อ่ะนิ้วเกลี่ยๆหน่อย นูดไปไหมเพื่อนๆว่าไง อาจจะนูดไป ขอเพิ่มเบอร์ เบอร์อะไรดี หกศูนย์หนึ่งแล้วกัน ตรงกลาง ประมาณนี้ เนาะได้ไหมเดี๋ยวมาเพิ่มแก้มแล้วกันไม่รู้สึกว่าเออทาลิปไปแล้วได้สีที่แบบชื่นชอบแล้วแต่ว่าแก้มยังยังได้อีก แต่แก้มอ่ะเราจะไม่ลงครีมบัตรไปแล้วถึงแม้ว่าเราจะยังไม่ได้ลงแป้งแต่ บิ๊กจะใช้นี่อายแชโดว์นะคะสีที่เราแบบแต่งตานี่แหละแล้วก็จะใช้สีตัวนี้ ในการแบบ ลงแก้มแล้วก็ใช้แปรงเล็กๆแบบนี้นะคะ ในการลง แบบนี้ เห็นไหม ได้สีเบาๆ เบาและละมุนดีมาก นี่หน้าดูแบบป๊อปขึ้นมาแล้ว หลังจากตอนแรกมันยังดูแบบเหมือนขาดขาดอะไรไปนะ ก็คือขาดแก้ม ใครรู้สึกว่าแก้มมันยังไม่นัวพอก็ใช้แป้งเปล่า วนๆได้อีกรอบหนึ่งนะ และเดี๋ยวปิดจบกันจริงๆนะคะบิ๊กขอใช้แป้งพับผสมรองพื้นตัวนี้แล้วกัน คือเขาจ้างรีวิวใน TikTok นะคะ แต่ได้ลองใช้แล้วแบบอุ๊ย มันดีมากเลยอ่ะ เป็นแป้งม่วงในตำนานนะคะ เพื่อนๆน่าจะคุ้นหน้าคุ้นตากันดี บิ๊กจะใช้แปรงในการแบบเหมือนมา touch up แบบจุดบางจุดแค่เนี้ย เนี่ยแค่เนี้ยเนาะให้ผิวมันดูกริบขึ้นอีก ซึ่งจริงๆมันก็กริบแล้วแหละ แต่ก็ยังอยากได้อีก สีที่อยู่ในมือบิ๊กคือเบอร์ บี หนึ่ง นะคะ เป็นสีแบบ bright ๆเนี่ยพอลงไปปุ๊บหน้าดูแบบกริบเนียนขึ้นอีก step หนึ่ง เดี๋ยวบิ๊กขอไปทำนู่นทำนี่แล้วมาดู finish look อีกทีหนึ่งกันนะคะ เดี๋ยวกลับมาค่ะ กลับมาแล้วค่ะ finish look เป็นประมาณนี้เลย เป็นไงบ้าง Makeup วันนี้นะคะ ที่บิ๊กแต่งให้ดูแล้วก็เป็นของใหม่ทั้งนั้นเลยนะ ไล่มาทุก step คือเป็นชิ้นที่บิ๊กไม่เคยหยิบมาใช้ให้เพื่อนดูมาก่อนนะคะ ได้ผลลัพธ์ประมาณนี้คือแบบจึ้งคืออึ้งอยู่นะ คือสวยเลยแหละ เพื่อนๆดูแล้วสนใจ item ตัวไหนบ้าง ไหนคอมเมนต์มาคุยกันหน่อยนะ หรือใครสนใจอยากตามตามนะคะ YouTube Shopping บิ๊กปักตะกร้ามาให้แล้ว แล้วก็ใน description นะคะ เดี๋ยวหาลิงก์จาก Lazada มาแปะไว้ให้ค่ะ Makeup สวยๆ แบบนี้ก็คือเพื่อนๆแต่งตามได้แน่นอนนะคะ ดูคลิปนี้จบแล้ว วันนี้ไม่ต้องลาไปแล้วนะคะ อยากให้บิ๊กรีวิว item ไหนอีก ทำคอนเทนต์อะไรอีกก็คอมเมนต์มาได้ค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะทุกคน วันนี้ลาไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย